สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้นะช่างบอสมารีวิวงานล้างแอร์มิตซูนะครับ เป็นตัว จี เจ หนึ่งแปด นะครับแอร์ปีสิบสี่นะครับ ใช้งานแบบหนังดวกนะครับ ช่างบอสไม่ได้มาล้างแอร์ตัวนี้ก็ สองปีแล้วนะครับ ก็มีช่างอื่นมาล้างบ้างนะครับสองปีที่ที่ไม่ได้เข้ามา อาการหนักมากนะครับ ตอนนี้ หนักยังไงนะครับ คนในคลิปนะ ตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่ ผู้ที่รับชมอาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะเรามีเครื่องมือวัดมาดูนะครับ ดูนะครับแรงลมที่ออกมานะครับ แค่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ เราปรับรีโมทไปที่ลมแรงสุดแล้วนะครับ เครื่องมือวัด โกหกไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมลมตรงกลางไม่ออกเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสาม เมตรต่อวินาทีนะครับ ออกมาห่างสักฟุตหนึ่ง นะครับ ออกมาห่างสักฟุตหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม นะครับ ลม เลวร้ายมากๆนะครับ ออกมาห่างสักเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่ง แทบจะไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับ แค่ ศูนย์จุดหก นะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับ ระยะ หนึ่ง เมตร จากหน้าแอร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเครื่องนี้ช่างบอสจะแก้ปัญหาให้ยังไงนะครับ อภิมหมามหาสกปรกเลยนะครับ ตัวนี้ยกให้ไปเลย ตอนนี้เราเจอปัญหานะครับ ถอดโบไม่ออก นะลงน้ำมันแล้วอัดแล้วยัดแล้วนะครับ ดันแล้วไม่ออกนะเป็นสนิม อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาดูข้างในครับ โอ้โห ด้านในนะ ดูดูสภาพ เม็ดฝุ่นที่มันอยู่ข้างในนะครับ นี่คือปัญหาละ เพราะว่าถอดโบไม่ออก ชช่างก็จะล้างยากหน่อย ดูความเน่านะครับ ดูความเน่าก่อน อภิมหมามหาเน่านะครับ มันเลยทำให้ลมออกน้อยเนาะ อ่ะโอเค ก็ต้องล้างแบบนี้นะครับ ค่อยๆล้างไปนะ เพราะว่า เราไม่อยากฝืนนะครับ เดี๋ยวแอร์ลูกค้าจะพัง ขั้นตอนของการ บ่มน้ำยานะครับ ก่อนจะล้างแอร์ทุกครั้งนะ ช่างบอสก็จะต้องลงน้ำยา เอฟ สอง ให้ลูกค้าทุกเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะล้างในราคาไหนๆนะครับ การลงน้ำยา เอฟ สอง เป็นมาตรฐานการล้างแอร์ ของช่างบอสอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผสมเข้มพิเศษนะครับ จึงทำให้เกิดฟองเยอะขึ้น โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับก็ จะทำการล้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับว่าจะเน่าแค่ไหน น้ำถังแรกนะครับมาดูกันนะมาดูน้ำถังแรก น้ำถังแรกนะครับยังไม่ถึงครึ่งเลยนะที่ล้างไป นะครับ น้ำถังแรกก็จะเน่าๆหน่อย นะครับด้านหน้าก็ขาวเป็นปกตินะครับเพราะว่าเรา เราลงน้ำยา เอฟ สอง นะครับ ด้านในก็เริ่มสะอาดแล้วนะครับไม่มีเม็ด แต่มันก็ยังมี ฝุ่นที่ฝังอยู่ด้านในเนี่ยเยอะมากๆนะครับ นี่คือแค่ภายนอกนะครับสะอาดแล้วนะ แต่ข้างในจริงๆมันยังมีอีกเยอะนะครับ มันเลยทำให้ลมไม่ออกนะ ดูสภาพน้ำไปก่อนนะครับ ล้างเรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าใช้น้ำไปกี่ถังนะเพราะว่า ล้างไปแล้วก็ดูดทิ้งไปด้วยนะครับ มาดูงานภายในนะครับ งานภายในเห็นไหมครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นเมือกนะตอนนี้ก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ ขาวสะอาดนะครับสดใส โอเคเดี๋ยวเราประกอบแล้วก็จะมาดูนะว่าล้างเสร็จแล้วเนี่ย แรงลมมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับมาดูที่รีโมทนะ ช่างบอสเปิดไปที่ลมสี่ขีดเต็มที่เลยนะครับ มาดูกันครับ ก่อนล้างกับหลังล้างนะครับ ค่าจะเป็นยังไงนะ นี่คือสภาพของลมนะครับตัวเลขแสดงที่ สองจุดหก เมตรต่อวินาทีนะครับเรายืนห่างจากแอร์เป็นระยะทางหนึ่งเมตรนะครับ นะครับตรงนี้นะครับวัดได้ สองจุดแปด สามจุดศูนย์ นะครับ นี่คือระยะหนึ่งเมตรนะครับ ถ้าไปใกล้แอร์ นะครับถ้าไปใกล้แอร์ นะครับตัวเลขเด้งขึ้นไปที่ สี่จุดเก้า นะครับเมตรต่อวินาทีนะครับ ตัวเลขเด้งไปที่ สี่จุดแปด นะครับ สี่จุดสาม นะตรงกลางนะครับ ด้านริม ด้านริมน่าจะไปที่ สี่จุดเก้า เหมือนกัน ได้ สี่จุดหก นะครับ สี่จุดแปด นะอยู่ที่มุมด้วย นะครับจากไม่ออกเลยเนาะ นะครับตอนนี้นะเห็นไหมครับลมแรงขึ้นเยอะมากๆนะครับพิสูจน์ได้ด้วยตัวเลขนะครับอ่ะทองถอยออกมานะครับระยะ สองเมตรนะครับ สองเมตรนะครับลมยังออกมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดสาม ตอนนี้เรานั่งบนเตียงเลยนะครับ นะครับตรงที่เตียงนะครับตอนนี้ระยะสามเมตร นะครับสามเมตร เห็นไหมครับใบพัดยังที่ สองจุดแปด นะครับลมแรง นะจากที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เมื่อกี้มันอยู่หน้าแอร์นะครับตอนนี้เราอยู่นะครับ บนเตียงลูกค้าเลยนะครับลมถึงเตียงแน่นอนนะครับเรามี เครื่องมือวัดนะครับแสดงให้ลูกค้าเห็นนะสภาพ ก่อนล้างกับหลังล้างนะครับ ลมแรงๆเลยนะครับ สนใจติดต่อล้างแอร์กับช่างบอสนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก นะครับ สวัสดีครับ